วันนี้มาพบกับผมอีกแล้ววันบล็อกหนึ่งร้อยวันเฮ้ยไม่ใช่ สิบวัน พอ <laughs>
อืม
เอางี้ผมจะเล่นวันละสิบวันเลยนะทุกคน
กระดาษทิชชู่ไปไหนเนี่ย เห็นไหมเห็นกระดาษทิชชู่ไหม
ผมเล่นไปสองวันแล้วผมก็เหลืออีก ประมาณ ประมาณ อีก เหลืออีกเอ่อประมาณ แปดวันเหลืออีกแปดวันทุกคน
อืม
มาครับมาเริ่มกันเลย แล้วผมก็จะขุดก่อนเลยนะ เราก็ต้องขุดก่อนเป็นอย่างแรกนะทุกคน โอ้เจอเพชรไม่น่าทิ้งไปเลยเมื่อ อี พี ก่อนผมทิ้งไปอะ ก็อาจจะต้องรอเอ่อ ต้องรอบอกฟุต บอกฟุตถึงเจ็ดร้อยก่อนนะฮะ ต้องรอ เฮ้ยเจอแกะ
อืม อืม
เออเรามีขนอันนี้เรามีอันนี้
อืม ยินมอ พูดสิ
โอเคทุกคนผมกลับมาแชทอีกแล้วนะ <coughs> โอเคนี่เป็น ขนแกะผมตั้งสามอันคือเมื่อกี้ผมแบบไฟล์ที่เสีย อีกแล้ว <coughs> ยังไม่ได้ถ่ายตอนที่ผมอันนั้น ขนแกะ ไม่ได้ตัดขนแกะ <coughs> แล้วคนเราได้เตียงมาแล้วนะ แล้วก็จะตั้งไว้ตรงนี้ นะทุกคน <coughs> โอเคทุกคน ตอนนี้คือนอนไม่ได้เราจะมาขุดต่อ นะ <coughs> โอเคเราจะก็เราก็จะขุดต่อเลยนะทุกคน <coughs> เจอบัว โอเคนะอย่าไปสนใจที่ขุดนะเราขุดไปต่อเลย อย่าไปสนใจที่ขุดนะ ที่ขุดอย่าไปสนใจนะทุกคนนะ อย่าไปสนใจ เจอแกะ ไปได้แล้วมั้ง โอ้ทุกคนผมตัดขนแกะได้ทั้งสองอัน เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนเมื่อกี้อะไรแบบแบบ ว้าวว้าวว้าว ผมสามารถเผาเหล็กได้แล้ว เฮ้ยเจอแกะเจอแกะแล้ว อันนี้คือถอนไปแล้วไปสู่โลกเวิ้งว้างซะ <coughs> มันจ้าซะเหลือเกิน และข้างบนเก็บของโคตรเยอะ ต้องดูข้างล่าง
เออกินข้าวได้เยอะเลยอิ่มยังเนี่ย
อือหือ ผมกินข้าวแล้วก่อน
อิ่มแล้วเหรอ
อือหือ นี่ผมกินข้าว กินข้าวก็แคส
ไม่มีอะไรดูเลย
โอเคเราเราก็จะ เอ้ย อ้าว ภูเขาสี่ก้อนได้ห้าอัน ทุกคนโคตรงง เผาสี่อันได้ห้าก้อน What the fuck ครับครับครับ เดี๋ยวผู้สวยที่ไรหรอ เดี๋ยว สวยที่ไรหรอครับ โอเค เราก็ขอใช้ที่ขุดใหม่เลยละกันว่ามันจะขุดเร็วขนาดไหน เฮ้ยเจอไก่แล้วเจอไก่แล้ว โอ้คือผมมี ผมมีที่ตัดแล้วผมชีวิตผมสะดวกมากเลย อืม ต่อผม เก็บไว้ในกล่องเลย ได้อะไรมา ได้ลาวา แล้วน้ำอะไปไหนจะทำหิน เราจะผลิตหิน น้ำหาย โอ้ทุกคนผมได้ทองผมได้ทอง โอเคเราขุดไปเรื่อยๆเลย เพชรเพชรเพชรอยู่ไหนเพชรเพชร เพชร <coughs> คือแบบ ขึ้นทำไมขึ้นทำไมจะโหขุดจะเสร็จอยู่แล้ว เอาแล้วเจอแกะอีกแล้วว้ายเฮ้ยอย่าไปตี เชี่ยเชี่ยเชี่ยอย่าอย่านะอย่านะ เชี่ยอย่านะอย่านะเออตกไม่ได้แล้ว เอามาตอนนี้แดนเดียวอ่ะ กองคุก เพชรเพชรโอ้ my god เจอเพชร โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แกะมึงจะไปไหนกูถอนมึงเรียบร้อยแล้วมึงก็ไม่ต้องมึง คนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะคนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะ ปาดิยาไม่มีแต่มี ไม่ต้องถามทุกคนก็รู้นะ บ้ากูใช้ขนแกะ ไม่ใช่ขนแกะดิที่ตัดขนแกะ ขุดข้ามมันข้ามคืนไม่ได้นอนกันทั้งคืน <coughs> พวกกูไว้ลุงคำเมียกูคำ เออคือดุงมึงก็ไม่รู้หิวโรตีอ่ะ เออฟ้า คือแบบฟ้าฟ้าฟ้า ฟ้า ทำไมฟ้าไม่เต็มใจเลยวะทุกคน แล้วมันมองหน้ากูทำไมเนี่ย เฮ้ยแล้วมีแต่สัตว์เหรอ ไปเลยไปเลย กูขอซอมบี้มาแดดจ้าๆอย่างเงี้ยซอมบี้มาเถอะ อุ้ยมาทำไม ว้าวมาทำไม คือทำไมกูต้องมาขุดไม้ คือ pickaxe มึงขุดไม้ได้เหรอ ไอ้ฉลา เอาแล้วทุกคนตอนนี้ กินไปสิบนาทีแล้วเรา <coughs> โอเค เราก็จะเก็บของก่อนเลยนะ วันนี้ก็ไม่ได้ขยายเลยนะคะไม่ได้ขยายพื้นที่เลยวันนี้ นี่นี่เพชรสำคัญเลยนะทุกคนนะเพชรสำคัญมาก นี่เพชรสำคัญนี่ เฮ้ยเพชรต้องคู่กับน้ำอะเพราะมันเป็นสีเดียวกัน หมดเองช้าจากสีเดียวกันนะ ผมก็เอาไว้ข้างๆกันอะ นี่ อันไหนมีมูลค่าก็เอาไว้ตรงนี้นะ ทองก็มีมูลค่าทุกคน คือวิลเลเจอร์มันแบบมันนับทองเป็น มันนับทองเป็นเงินอะทุกคน เออครับทุกคนสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ